นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นเจ้า ลูกบอลนั่นนี้นั่นเองนะฮะเขาเรียกว่า NSD Spinner ครับสำหรับลูกค้านะครับที่เกิดปัญหานะครับ จะมีลูกค้าหลายส่วนนะครับ ตอนนี้นะฮะช็อปเราก็จะมีอยู่ที่หลาย ๆ สาขา ซึ่งถ้าใครจับจองมาเนี่ย ก็จะได้อาจจะได้ห้าง อาจจะได้จากที่Lazada หรือว่าส่งจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งผมจะบอกก่อนว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่ไป จับจองที่ห้าง จะมีพนักงานขายให้อยู่แล้วนะครับ แต่ลูกค้าท่านใดที่สั่งจากเน็ตออกมากลับมาถึงที่บ้านแล้วเล่นไม่เป็น ผมจะบอกวันนี้นี่แหละฮะซึ่ง เริ่มแต่ตัวนี้ดีกว่าฮะมันจะมีหลายตัวนะครับ จะมีทั้งเป็น auto เป็นเชือกนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เชือก วิธีการสตาร์ทด้วยเชือกง่ายๆทำอย่างไรนะครับอ่ะง่ายๆเลยครับอ่ะกล้องซูมเข้ามาหน่อยฮะ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลูกบอลที่เป็นเชือกมันก็จะไม่มีจะมี2รุ่น เป็น auto auto ให้เป็นตัวนี้ครับจะมีลานให้นะครับ เราสามารถสตาร์ทได้เลยอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวค่อยอธิบาย อีกตัวนึงเป็นรุ่นที่เป็นเชือกนะครับ รุ่นที่เป็นเชือกเนี่ย ถ้าเราอยากเล่นนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ที่บ้านนะครับ หนึ่งเลยครับหยิบเชือกขึ้นมาจากกล่องนะครับ เราจะมีเชือกแถมให้2เส้นนะครับ เราใช้ด้านไหนก็ได้นะครับ ด้านที่เป็นแข็ง จะเป็นด้าน2ฝั่งเลยแข็งหมดเลยนะครับ เราใส่เข้าไปนะครับ มันจะเป็นรูที่เป็นรูไฟและรูเล็กๆ ให้เราเลือกรูเล็ก ๆ นะครับ ใส่เข้าไป1ดันมือขึ้นไปฮะ ดันมือขึ้นไป ดันให้สุดสุด ให้ปลายเชือกอยู่ปลายนิ้วครับ ซึ่งเราพร้อมที่เล่นมือไหน ถ้าอยากเล่นมือซ้ายเรากำมือซ้ายกระชากด้วยมือขวา ถ้าอยากเล่นมือขวากำมือขวากระชากด้วยมือซ้ายนะครับ เตรียมพร้อมนะฮะ อ่ะสำหรับใครที่อยู่ที่บ้านหยิบขึ้นมาพร้อมกันเลยก็ได้มา ขยับเข้ามาหน่อยพี่ <laughs> มากำแล้วนะครับกำขึ้น จับมือซ้ายขึ้นมาปลายเชือกแรงๆ กระชากพร้อมกันดึงแรงๆนะครับ ถ้าดึงแรงมันจะได้ยิ่งเล่นง่าย ยิ่งเล่นง่ายมากๆนะฮะ เชื่อผมเถอะนะ หนึ่ง อ่ะแล้วเวลาดึงนะครับอีกอย่างหนึ่ง อย่าดึงเชือกเอียง ซ้ายขวา เพราะว่ามันจะไปติดกับลานข้างใน ให้เราดึงตรงๆออกมาตามลานที่มันให้มาเนี่ยครับอ่ะเหมือนกันทำพร้อมกันนะครับเดี๋ยวทำให้ดูสัก2รอบ1 2 3เห็นไหมครับดึงออกมาแล้วลูกบอลข้างในมันจะสกรูอย่างเร็วพอมันเล่นอย่างเร็วปุ๊บเราบิ้วต่อครับโดยการที่เรากำมือขวาแน่นๆ ใช้ข้อหมุนเป็นวงกลมคล้ายๆกับเราชงกาแฟตอนเช้าครับ หมุนขึ้นไปเรื่อยๆครับมันจะรู้สึกว่า feeling มันจะไม่ดังกอกแกกนั่นคือเราเล่นถูกแต่เมื่อไหร่ที่เราเล่นแล้วมันดังกึกกักกึกกักมันจะทำให้ลูกบอลมันไม่ spin เท่าที่ควรนะครับมันจะไม่ smooth เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามจับ feeling มันให้เจอยิ่งจับ feeling ปุ๊บ แล้วมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆพอมันแรงขึ้นเรื่อยๆมันจะเปลี่ยนสีไฟได้สำหรับลูกค้าที่ซื้อตัวเปลี่ยนสีเป็น MLC ไฟนะครับอ่ะเล่นจังหวะนี้ ผมทำให้ดูอีกรอบแล้วกันสำหรับลูกค้าท่านใดอาจจะไม่ทัน <laughs> อ่ะเอาใหม่หยิบเชือกขึ้นมา เลือกรูเลือกรูเลือกรูมันจะมีหลายรูนะครับ อ่ะเลือกรูที่มันเล็กที่สุดเอาปลายเชือกด้านใดก็ได้ใส่เข้าไป ไขขึ้นไป กำแน่นๆสมมติผมอยากเล่นมือซ้ายผมกำด้วยมือซ้าย ผมดึงด้วยมือขวา หลักการง่ายๆคืออย่าดึงให้ไปชนกับฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาดึงให้มันตรงๆนะครับกระชากแรง กำแน่นๆ พร้อม1 2ไปเห็นไหมครับ หมุนไปวงกลมหมุนหมุนหมุน feeling จับ feeling มันให้ได้ยิ่งจับ feeling ได้เหมือนลองชงกาแฟมันจะง่ายที่สุดนะครับกำแน่นๆเลยหลักการง่ายๆคือกำแน่นๆแล้วหมุนเป็นวงกลมให้ได้นะครับ อ่ะหลักการประมาณนี้ประมาณนี้ หลักการฝึกง่ายๆครับผมจะมี trick อีกอย่างหนึ่งคือ คุณลูกค้าลองหมุนไป1 นาที แล้วหมุนไปแล้วลองจับเวลาดูครับ จับแรง speed พอจับได้แล้วลองหมุนกลับดู สัก1 นาที บอกเลยรู้เรื่องฮะรู้เรื่องบอกเลยนะครับกล้ามเนื้อส่วนนี้นะครับจะทำให้ forearm ได้ใช้งานเร็วมากสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบเล่น weight ฟิตเนสเล่นแบดมินตันเทนนิสกอล์ฟหรือว่ากีฬาอะไรก็ตามที่มันต้องใช้แรงกำมาเยอะหรือว่าข้อมือนะครับตัวนี้โคตรสำคัญนะครับ โอเคประมาณนี้ดีกว่านะครับสำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาอธิบายอย่างอื่นถ้ามีปัญหาเข้ามาเราจะมาช่วยนะครับ
ติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากติดตาม บริษัทเรานะครับบริษัทเราก็จะมีช่องทางตามนี้เลยครับ Facebook Best Elixir
อ่าค่ะ
ส่งเข้าไปใกล้Instagram นะครับ Best Elixir เหมือนกันพิมพ์ง่ายๆเลย
อืม
ไลน์เหมือนกัน Best Elixir นะครับติดตามเข้าไปก็สามารถ inbox ถามข้อมูลสินค้านะครับ วิธีใช้ สินค้าเหลือไหมอยากได้สินค้าจะจับจองที่ไหนนะครับเช็คราคาได้นะครับก็เข้าไปที่ตามนี้ได้เลย
ได้ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ